ขยะปัญหาโลกแตกที่เราเจอทุกวันใช่ไหมครับ แต่เคยคิดกันไหมว่า ขยะที่เราทิ้งทิ้งกันไปเนี่ย สุดท้ายแล้วมันไปกองอยู่ที่ไหน วันนี้แหละครับ เราจะมาดูกันที่โครงการบ้านหลวง ที่เขาบอกว่าจะเปลี่ยนภูเขาขยะ ให้กลายเป็นทรัพยากรที่มีค่าได้ เอาละครับ ก่อนจะไปดูว่าเขาแก้ปัญหากันยังไงเนี่ย เรามาทำความเข้าใจสเกลของปัญหากันก่อนดีกว่า คือมันใหญ่ขนาดไหนกันแน่ บอกเลยว่าตัวเลขที่จะได้เห็นต่อไปนี้ อาจจะทำให้หลายคนอึ้งไปเลยก็ได้ครับ 100 ตันครับ นี่คือปริมาณขยะที่เกิดขึ้นทุกวัน แค่ในอำเภอจอมทองที่เดียวนะครับ 100 ตันนี่มันเยอะขนาดไหน ลองนึกภาพช้างสัก 20 ตัวดูครับ นั่นแหละครับ คือน้ำหนักขยะที่เกิดขึ้นในวันเดียว แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ นั่นแค่ขยะใหม่นะ ยังไม่นับขยะเก่าที่มันกองทับถมกันมานานแล้ว ซึ่งมีมากถึง 700,000 ตัน โอ้โห 700,000 ตันนี่มันกองสูงเป็นตึก 10 ชั้นได้เลยนะ แล้วแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมแบบเต็มๆเลยครับ คือวิธีการกำจัดขยะแบบเดิมๆที่เราเห็นกันเนี่ย มันก็คือการเอาไปเทกองไว้กลางแจ้งเฉยๆ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ภาพที่ไม่สวยงามนะ แต่มันคือแหล่งเพาะเชื้อโรคชั้นดีเลย แถมยังสร้างมลพิษที่กระทบกับสุขภาพของคนในพื้นที่ แล้วก็แน่นอนว่ากระทบกับระบบนิเวศรอบๆ อย่างอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ด้วย แล้วทีนี้พอเจอปัญหาใหญ่ขนาดนี้ เขาจะแก้กันยังไงล่ะคำตอบมันอยู่ที่นี่ครับ พิมพ์เขียวสู่การเปลี่ยนแปลง สเต็ปแรกเลยนะครับที่สำคัญมากๆ ก็คือการเลือกที่ตั้งของโครงการ คือจะไปสร้างส่งเดชไม่ได้ เขาเลยเลือกพื้นที่ที่อยู่ห่างจากบ้านคนอย่างน้อย 300 เมตร แล้วก็ห่างจากถนนหลักไปอีก 900 เมตรเลยทีเดียว เพื่ออะไร ก็เพื่อลดปัญหาเรื่องกลิ่นกับเสียงรบกวนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองครับ และนี่แหละครับ คือแผนผังของโรงงานที่ว่า คือมันไม่ใช่แค่ลานเอาไว้ทิ้งขยะอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคือศูนย์แปรรูปขยะเชิงอุตสาหกรรมเลยก็ว่าได้ มีทั้งส่วนคัดแยก ส่วนแปรรูป แล้วก็ส่วนฝังกลบที่ถูกหลักอนามัย คือเรียกเลยว่าเปลี่ยนโฉมจากบ่อขยะธรรมดาธรรมดาไปเลย เอาล่ะ ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่า ขยะ100 ตันต่อวันเนี่ย พอเข้ามาในโรงงานนี้แล้ว มันจะกลายร่างไปเป็นอะไรได้บ้าง เส้นทางการเดินทางของขยะนะครับ พอรถขยะมาถึงปุ๊บ อย่างแรกเลยคือต้องชั่งน้ำหนักก่อน จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการคัดแยกด้วยเครื่องจักรครับ แล้วไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้แหละ คือการเปลี่ยนขยะให้กลายเป็นทรัพยากรที่มีค่า ส่วนที่เหลือจริง ๆ ที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วเท่านั้น ถึงจะถูกส่งไปฝังกลบอย่างถูกวิธี หนึ่งในทรัพยากรที่ว่าเนี่ยนะครับ ที่เจ๋งมากๆเลยก็คือ สิ่งที่เรียกว่าเชื้อเพลิงขยะ หรือที่เขาเรียกกันสั้นๆว่า RDF Refuse Derived Fuel มันคืออะไร พูดง่ายๆเลยนะครับ มันคือการเอาขยะที่เผาไหม้ได้เนี่ยมาอัดให้เป็นแท่งเชื้อเพลิง พลังงานสูง ซึ่งสามารถเอาไปใช้แทนถ่านหิน ในโรงปูนหรือโรงไฟฟ้าได้เลย สุดยอดไหมล่ะครับ แล้วไอ้เจ้า RDF เนี่ยมันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับ เบื้องหลังคือเครื่องจักรที่เห็นนี่แหละ มันทั้งคัดแยก ทั้งสับ ทั้งย่อยขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ แล้วก็แปรรูปออกมาให้เป็นเชื้อเพลิง RDF ที่มีขนาดเท่าๆกัน ขนส่งง่าย แล้วก็ให้พลังงานความร้อนที่สม่ำเสมอด้วย แต่มันไม่ได้จบแค่เชื้อเพลิง RDF นะครับ ในกระบวนการคัดแยกเนี่ย เรายังได้ของที่มีค่าอื่นๆ กลับมาด้วย อย่างเช่นพวกวัสดุรีไซเคิลทั่วไป พลาสติก กระดาษ แก้ว อะไรพวกนี้ ก็จะถูกส่งกลับไปเข้าโรงงาน ส่วนขยะอินทรีย์ พวกเศษอาหาร เศษผัก ก็จะถูกนำไปทำเป็นปุ๋ยหมัก ให้เกษตรกรเอาไปใช้ต่อได้อีก คือไม่มีอะไรเสียเปล่าเลยจริง ๆ โอเค หลังจากที่เราคัดแยกของดีๆ ออกไปหมดแล้ว ทั้ง RDF ทั้งของรีไซเคิล ทั้งปุ๋ย มันก็ยังเหลือขยะส่วนหนึ่งที่ต้องเอาไปทิ้งอยู่ดี แต่การทิ้งที่ว่านี้มันไม่ใช่การทิ้งแบบเดิมๆ ครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า บ่อฝังกลบสมัยใหม่ หน้าตามันเป็นยังไง นี่คือความแตกต่างที่สำคัญมากเลยนะครับ ระหว่างบ่อขยะแบบเก่าที่เราคุ้นเคย กับบ่อฝังกลบแบบสุขาภิบาลสมัยใหม่ คือแบบเก่าน่ะมันก็แค่ขุดหลุมแล้วก็เทๆลงไป ซึ่งปัญหาก็คือน้ำเสียจากขยะ หรือที่เรียกว่าน้ำชะขยะเนี่ยมันซึมลงดิน ลงแหล่งน้ำใต้ดินได้เลย แถมยังมีเรื่องก๊าซพิษ มีเรื่องสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคอีก แต่บ่อแบบใหม่นี่คือคนละเรื่องเลยครับ มันเป็นระบบวิศวกรรมทั้งหมด มีการป้องกันดิน มีการรวบรวมน้ำเสียไปบำบัด จัดการก๊าซได้ ปลอดภัยกว่ากันเยอะเลยครับ หัวใจของระบบความปลอดภัยทั้งหมดเนี่ย มันเริ่มจากตรงนี้เลยครับ คือการปูพื้นบ่อด้วยแผ่นพลาสติกชนิดพิเศษที่เรียกว่า HDPE แผ่นนี้มันจะหนาและทนทานมาก ไม่ยอมให้น้ำซึมผ่านได้เลย มันทำหน้าที่เหมือนเป็นเกราะป้องกันชั้นแรกสุด ไม่ให้น้ำเสียจากกองขยะ ซึมลงไปปนเปื้อนในดินและแหล่งน้ำใต้ดินของเราได้ครับ พอมีเกราะป้องกันแล้วใช่ไหมครับ ขั้นต่อไปก็คือการวางระบบท่อระบายน้ำไว้บนแผ่นพลาสติกนั้นอีกทีหนึ่ง ท่อพวกนี้แหละครับที่จะทำหน้าที่รวมน้ำชักขยะ หรือน้ำเสียทั้งหมดที่ไหลออกมาจากกองขยะ แล้วลำเลียงมันไปยังระบบบำบัด คิดภาพตามง่ายๆ ก็เหมือนระบบประปาขนาดยักษ์ใต้กองขยะเลยครับ และขั้นตอนสุดท้ายในการจัดการแต่ละวันก็คือ เขาจะเอาขยะมาเททับกันเป็นชั้นๆ แล้วก็ใช้รถบดอัดให้แน่น พอจบวันปุ๊บ ก็จะเอาดินมากลบทับอีกชั้นหนึ่ง ทุกวันครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ การทำแบบนี้มันช่วยควบคุมกลิ่นได้ดีมาก แล้วก็ป้องกันพวกแมลงวันหรือสัตว์ต่างๆ ไม่ให้มาคุ้ยเขี่ยด้วยทำให้ทั้งบ่อฝังกลบเนี่ยมันมั่นคง แล้วก็เป็นระเบียบมากครับ โห ฟังดูแล้วเป็นโครงการที่ล้ำสมัยแล้วก็ใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ คำถามก็คือ แล้วโครงการดีๆ แบบนี้เขาหาเงินทุนมาจากไหน แล้วใครเป็นคนทำ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ คำตอบก็คือ โมเดลที่เรียกว่า Public Private Partnership หรือที่เราเรียกกันย่อๆว่า PPP ครับ มันคือการจับมือกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชน เพื่อสร้างบริการสาธารณะดีๆ แบบนี้ขึ้นมา โดยที่เอกชนเนี่ยจะเข้ามาช่วยทั้งเรื่องเงินทุน แล้วก็การบริหารจัดการด้วย โมเดลนี้มันดีงามตรงที่ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่win-win ทั้งสองฝ่ายเลยครับ คือฝั่งรัฐบาลเองเนี่ยก็ได้โครงการดีๆ มาบริการประชาชน โดยที่ไม่ต้องแบกรับภาระทางการเงินทั้งหมด แถมยังได้ความเชี่ยวชาญจากเอกชนมาช่วยอีก ส่วนฝั่งเอกชนก็ได้โอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ที่มีรายได้มั่นคงในระยะยาว เป็นการดึงจุดแข็งของแต่ละฝ่ายมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองครับ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ โครงการนี้เขาออกแบบมาให้ยั่งยืนได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ไม่ต้องรองงบประมาณจากภาครัฐอย่างเดียว คือเขามีแหล่งรายได้หลักๆ 2 ทาง ทางแรกก็คือ ค่ากำจัดขยะที่เทศบาลต่างๆ ต้องจ่ายเพื่อเอางานมาทิ้ง ส่วนทางที่ 2 ก็คือ รายได้จากการขาย RDF หรือเชื้อเพลิงขยะที่เราคุยกันไปนั่นแหละครับ พอมีรายได้ 2 ทางแบบนี้ โครงการมันก็เลยไปต่อได้เรื่อยๆ ในระยะยาว โครงการบ้านหลวงนี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยนะครับว่า ปัญหาขยะที่ดูเหมือนจะใหญ่เกินแก้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีทางออกได้ถ้าเราใช้ความรู้ทางวิศวกรรมเข้ามาจัดการ แล้วก็มีโมเดลธุรกิจที่ดีมารองรับคำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ ในวันที่โลกเรามีขยะเพิ่มขึ้นทุกวันวันแบบนี้ โมเดลที่เห็นในวันนี้จะสามารถกลายเป็นพิมพ์เขียวสำหรับอนาคตที่สะอาดกว่าของพวกเราได้จริง ๆ หรือเปล่า